ขนาดนี้แล้วความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นสำหรับบัตรของเราล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
โอเคเริ่มต้นวันไหนคุณอ่านก่อนได้ไหมครับเพราะผมก็จะงงอยู่ฮะ
อ่าเริ่มต้น
เอาทุกคนจด
อ่าทุกคนจด
ถ้าจดเดี๋ยวเดี๋ยวจดไม่ทันเอามือถือขึ้นมากด
เรา
record
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้น คิว อาร์ code ด้านหลังเลยดีกว่าไหนๆตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกวันสถานที่ก่อนเขาซื้อไปเขาไม่รู้เขาจะไปได้หรือเปล่า
อ่านี่ตอนนี้เรามีเรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่าพึ่ง คิว อาร์ code อย่าพึ่งโชว์ที่ไหนบ้างโชว์แรก
อ่าโชว์แรกครับเราจะเริ่มต้นนะครับที่อีเวนต์แรกของเรานะครับในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กรกฎาคมนะครับที่ Central Westgate ครับ ที่แรกของเราเริ่มต้นที่กรุงเทพเลย
ไม่ไม่ กรีดดังๆเลยสิ Central Westgate กรีด
อ่าและที่ต่อมานะครับสำหรับ week ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับที่ Central จันทบุรี
เอาล่ะเงียบเลยใช่ไหมเงียบกริบเลยทุเรียนนะโอเคต่อไป
โอเคครับผมอีเวนท์ที่ สาม ของเราครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมครับที่เซ็นทรัลบางนา
อ่าอ่าต่อไป
ต่อไปนะครับวันที่ หก และ เจ็ด กันยายนครับที่เซ็นทรัลอยุธยา
โอ้ ได้ไปกินโรตีสายไหม
และ week สุดท้ายของเราครับ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับที่เซ็นทรัลศรีราชา
โอ้ ไปไปดูสาวๆโรงงานหนุ่มๆโรงงานกันนะฮะจำนวนวันที่เขาพูดเนี้ยที่คุณแชมป์พูดหมายความว่าเราโชว์สองวันต่อหนึ่งที่มีอยู่ที่หนึ่งโชว์สามวัน
ใช่แล้วนะครับที่
ที่
เซ็นทรัลบางนาครับ
เซ็นทรัลบางนาข้างบ้านผมถ้าผิดพลาดเมาเข้าบ้านนอนได้ผมให้นอนบ้านนอนบ้านแกงอยู่ใกล้กันนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือทุกเซ็นทรัลละสองคืนยกเว้นบางนาสามคืนนะฮะเวลาโชว์ใครจะเป็นคนบอกอ่ะเวลาโชว์นะครับประตูเปิดหกโมงเย็นปิดประตูไล่ตอนเที่ยงคืนตรงเดี๋ยวตำรวจมาโอเคนะฮะหกโมงถึงเที่ยงคืนนะครับหกโมงถึงเที่ยงคืนนะฮะมีน้ำเปล่าให้ดื่มมีความสนุกมีการม่วนมีการจอยเต็มที่นะครับเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกที่ครับแล้วก็ไม่ได้เล่นในห้างนะเล่นที่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น event hall
ครับผม
ก็คือเป็นห้องที่เขาจัดงานใหญ่ๆนะฮะในห้างสรรพสินค้านะครับ
ครับผม
ห้องที่เคยประกวดมิสแกรนด์นะตามที่ต่างๆนั่นแหละห้องหนึ่งประมาณ สี่พัน คนอย่าให้เหงาครับ
อ่าและตอนนี้เชื่อว่านะครับแฟนๆของเราก็น่าจะพร้อมแล้วในการที่จะมาซื้อบัตรในราคา Early Bird นะครับอ่าตอนนี้ครับเราโชว์เลยไหมครับคุณณวัฒน์
อ่ะ Early Bird ของเรานะฮะจริงๆแล้วซื้อหน้างานเราขายอยู่แสนสองต่อใบทำไมอ่ะถ้าแสนสองสิบคนเราได้ล้านสองแล้วนะในห้าง
โอเคครับ
มันไม่ดีเหรอเราก็ไม่เห็นจำเป็นเลยเราเอาคนกระเป๋าหนักสิบคนเราก็เล่นได้แล้วแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ราคาพิเศษนะเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลดหวบห้า เดี๋ยวฟังก่อนนะเธอหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเดี๋ยวพอสแกนปั๊บ มันจะขึ้นแล้วเธอก็ไปติ๊กเอาว่าเธออยากไปดูที่ไหน วันที่เท่าไหร่แล้วเธอก็จ่ายตังค์ นะฮะระบบหลังบ้านของ เอ็ม จี ไอ จ่ายได้ทุกระบบนะฮะยกเว้นบัตรประชาชน นะฮะจะ PayPal จะ บัตรเครดิตจะอะไรเธอทำได้ทุกอย่างเข้าไปในนั้นจะซื้อกี่รอบก็ได้เลือกวันเลือกสถานที่ได้หรือ นะฮะมีราคาพิเศษสิบเอ็ดรอบในราคาเพียงเก้าร้อย เก้าสิบเก้าบาท
เรียกได้ว่าเป็นราคา Early Bird เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เข้าได้ทั้ง สิบเอ็ด วันกับ ห้า location ของเรากันเลยครับ
นะฮะจะไปเมื่อไหร่ก็ได้จะออกเมื่อไหร่ก็ได้มันเป็น super วี ไอ พี card คุณอยากจะเข้าเข้าออกออกนะคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณคุณจะไปทุกโชว์ก็เรื่องของคุณได้หมดคุณไม่ไปคุณอาจจะแนบไปให้เพื่อนไปแทนก็ได้ ไม่ว่ากันวันนี้ให้เพื่อนไปเอาโค้ดไปเอาวันนี้ฉันไปเองฉันใช้แล้วได้หมดทุกอย่างต้องสแกนไม่เกินเที่ยงคืน ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้ Early Bird จะหมดเวลาทันที หมดเวลาทันทีซื้อหน้างานสามร้อยบาทนะครับทุกคน
โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ ใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์ของเรา เดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ให้ทุกคนนะครับสามารถสแกนไว้นะครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ย เส้นทางทำมาหากินมาแล้วเร็ว
ทางด้านนี้อ่ะทุกท่านครับสามารถสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ไปซื้อบัตรได้เลยนะครับ ราคา Early Bird ของเรา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถเข้าได้ทั้ง สิบเอ็ด อีเวนต์นั่นเองครับ
เฮ้ยพนักงานมี คิว อาร์ code ใส่ป้ายถือไหมเดินไปทั่วอย่างเงี้ยเพราะมันต้องสแกนพนักงานจัดการหน่อย เอา คิว อาร์ code แปะใส่กระดาษแล้วเดินไปทั่วเพราะอันนี้มันอาจจะต้องใช้มุมตรงอย่างเดียวเดี๋ยว งานนี้ถ้าใช้มุมตรงมีจะสื่อมวลชนไปดูนะฮะเพราะมันตรงพอดีเลยฮะ
เอาละครับในช่วงท้ายกันนี้ครับเดี๋ยวเราให้ผู้บริหารของเราทั้ง สาม ท่านครับมาฝากถึงอีเวนต์อีกสักรอบดีกว่านะครับรวมถึงผู้ชมที่อยู่นะ Central World นะครับรวมถึงที่รับชมผ่านทาง Miss Grand Thailand ครับเริ่มจากทางด้านนี้ครับอ่านในห้างก่อนแล้วกันครับ
ครับก็เดี๋ยวทีมงานของไหทองคำก็จะจัดเต็มที่นะครับสำหรับน้องลำไยแล้วก็น้องยูกินะครับทั้ง สิบเอ็ด คอนเสิร์ตไม่ว่าจะอยู่ติดคิวตรงไหนบ้างก็จะพยายามนะครับดึงกลับมาเพื่อความยิ่งใหญ่ของ The Grand Fest โดยท่านบอสณวัฒน์แล้วก็ทาง เฮียหน่อย ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนี่ สิบเอ็ด คิวเนี่ยถือว่า ปล้นคิวกันมาเลยนะครับบอสณวัฒน์
จะเล่าให้ฟังว่า เออภรรยาของ ในห้างอ่ะต้องไปนั่งจมปลุกอยู่กับผมที่ออฟฟิศคือหาคิวอะไรยังหาง่ายกว่าหาคิวลำไยนี่เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
ครับ
คือหาวันว่างไม่ได้อยู่แล้วแต่จะหาว่าว่างเช้าหรือว่างบ่าย
ครับ
หรือว่างดึก หรือกำลังวิ่งอยู่ตรงไหนเส้นทางรถจะต้องใช้ถนนอะไรมันผ่านไหมจะได้แวะก่อน นะฮะกว่าจะได้ นะฮะตัวเธอมาเนี่ยมันก็ยากแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ยากมากก็คือคุณอิงฟ้าของผมครับควานไปทั่วเลยว่าเธอต้องไปต่างประเทศด้วยควานมาแมทกัน ทุกคนครับถ้าใครจะทำกิจกรรมบันเทิงจำไว้นะฮะอย่าเชิญอิงฟ้ากับลำไยพร้อมกันนะฮะมันยากมาก
วันนั้นถ่ายพรีเซนเตอร์ก็ก่อนจะได้เจอกันนะพี่นะก็
เจอได้เฉพาะงานนี้งานอื่นไม่รับเจอนะฮะเพราะว่าขี้เกียจไป cancel เขาทีหลัง
ครับผม
โอเค
เอาพูดพูดก่อนนะพูดก่อนพูด
ก็มันเป็นการรวมด้อมที่แบบยิ่งใหญ่มากไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นจริงๆยินดีโดยการประสานนะครับอพอ
ครับผม
เฮียหน่อย ยกหูหาผมแค่นั้นแหละผมไม่ลังเลเลยไม่โอเอลังเลใจเลยว่าโอ้ถ้าเฮียหน่อยพาเดินแล้วไปเจอกับบอสณวัฒน์ในงานนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจากการที่ผมเป็นอินดี้เป็นสายการบิน low cost อยู่แล้วเนี่ยเป็น ต้นทุนต่ำอยู่แล้วค่ายเพลงพวกเรานะครับแล้วมาถึงจุดนี้ได้ถือว่าทุกอย่างคือกำไรชีวิตครับบอสครับก็ฝากทาง ด้อมของมิสแกรนด์แล้วก็ทางหมอลำไอดอลดูแลของไหทองคำด้วยครับ
ขอบคุณในห้างด้วยนะครับต่อไปครับขอเชิญเฮียหน่อยครับ
ครับผมมือให้ในห้าง
ก่อนอื่นต้องต้องขอบคุณบอสก่อนนะครับ แล้วขอบคุณในห้างนะครับที่จริงๆผมเองเนี่ย
ขอบคุณทุกคน
ภารกิจเนี้ยส่วนตัวผมอะผมเป็นตัวแทนหมอลำทุกวง
ครับผม
ของอีสานครับ จริงๆแล้วงานนี้จะไม่ได้แค่หมอลำไอดอลแต่ทุกคนที่เป็นตัวหลักของหมอลำในในอีสานหมดจะต้องถูกจีบมาเพื่องานนี้ใช่ครับ เพราะผมมีความตั้งใจเหลือเกินว่าหมอลำจะต้องไปทั่วประเทศให้ได้ นั่นคือทั้งหมดของงานวันนี้ในในส่วนตัวของผม แล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าหมอลำมันยังอยู่ในอีสานนะครับเนาะแล้ว ตัวของจักรวาลเองเนี่ยของมิสแกรนด์แล้วก็ของไหทองคำเนี่ยมันไปทั่วประเทศแล้ว วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทั้งสองท่านเห็นในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วก็ช่วยกันจับมือเพื่อทำให้หมอลำเนี่ยเป็นที่รู้จักในทั่วประเทศได้จริงๆขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเฮียหน่อยนะครับและท้ายนี้ขอเชิญคุณณวัฒน์ครับ
ของผมไม่มีอะไรนะฮะก็ฝากอุดหนุนนะครับฝากดูแลโปรเจกต์ของพวกเราและศิลปินในเครือทั้งหมดส่วนศิลปินของเราเนี่ยมีประมาณสามสิบกว่าคนไม่ต้องน้อยใจนะครับ รู้ไหมร้องฟรีก็ไป แต่เราจัดให้ไม่ได้ไงมันเยอะไปฮะเราจะไหลเวียนกันไปแต่ตัวพ่อตัวแม่เขาคงไปทุกอันนะฮะอย่าน้อยอกน้อยใจกันนะฮะนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะเพราะต้องบอกว่าลูกในห้างนะฮะกับเฮียหน่อยแล้วบอสไปโอ้โหหนูจะไปหนูจะไปหนูไม่ใช่ลูกบอสเหรอหนูจะไปหนูจะร้องหนูพร้อมกระจองงอแงนี่เขาไม่ได้ไปเที่ยวกันเธอเขาไปทำงาน <laughs> กระจองงอแงตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้ว นะนี่วันนี้ไม่ได้บอกให้มานะหลายคนจะมาแต่ว่าดีใจนะอยากให้มาสัญญาว่าจะพาไปนะอย่างน้อยก็คนละ สามสี่ โชว์ก็ฝากไปด้วย บอกตรงๆนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นเม็ดเล็กๆเมื่อสักครู่นี้เฮียหน่อยพูดถึงในการรวมในการเชิญผมก็เลยมองเลยเถิดไปว่า ถ้าเรา performance สิบเอ็ด โชว์ของเราออกมามีผลงานที่ดี ทุกคนสนับสนุนที่ดีแฟนคลับหมอลำทุกวงทำให้มันมีมิติที่ดี แล้วเราประสบความสำเร็จดีทั้งทางด้าน commercial ความนิยมแฟนคลับ เราอะเนรมิตคิดไปว่าอยากจะเอาหมอลำที่รวมกันแบบเนี้ยและลูกทุ่งโดยจะมี star บ้าง มีเด็กเกิดใหม่บ้าง ไปโชว์ในเมืองนอกจริงจังแบบสหรัฐอเมริกา อยู่กันเป็นเดือนๆผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี นี่เรื่องจริง เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีความรู้สึกว่าของเราอะทำได้ แล้วเราก็มีเส้นมีสายพอ ใช่ไหมว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ่ยเรามีมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สคุณอยากไปเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ นิวยอร์กก็ได้ เม็กซิโกก็ได้ ที่ไหนก็ได้เรามีพื้นที่ของเราหมดอยู่แล้ว ไปได้ไปเลยไหมพี่ ไปแล้วไปอย่าเพิ่งไป ให้ผ่าน สิบเอ็ด โชว์แรกนี้ก่อน ถ้า performance ดี เดี๋ยวเราพา go inter นะฮะ เราจะได้เงินเพิ่มขึ้น ความปังมากขึ้นนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าอีกครั้งครับ
และทุกท่านครับนี่คือจุดเริ่มต้นของความสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้นครับกับ The Grand Fest ครับจักรวาลแห่งความสนุกกับ สาม หัวเรือหลักของเราขอเสียงปรบมือให้กับคุณณวัฒน์ครับ นายห้างประจักษ์ชัยนะครับและเฮียหน่อยขอบคุณทั้ง สาม ท่านด้วยนะครับเรียนเชิญทั้ง สาม ท่านให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนะครับและแน่นอนครับทุกท่าน